นี่นะฮะก็มาดูกันก่อนสำหรับการเล่นภาพยนตร์เรื่องเฮ้ย ลูกเพ่นี่ลูกพ่อนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยสำหรับนางเอกสุดเซ็กซี่คุณแซมมี่ เคาวเวลล์ครับที่เธอก็เอ่ยปากนะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มจะติดใจในงานภาพยนตร์อยากเล่นอีกแล้ว ส่วนกระแสตอบรับนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่ใจเธอคาดเอาไว้นะฮะแฟนคลับก็พากัน support หนังที่เธอเนี่ยแสดง นอกเหนือจากเรื่องหนังแล้วนะครับสาวแซมมี่ก็ยังได้อัปเดตเรื่องหัวใจด้วยว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจนะครับขอให้เอ่อเวลาเป็นตัวจัดการแล้วก็อยากให้ค่อยเป็นค่อยไปก่อนครับ
ไม่ยังไม่มีอะไรให้เปิดเลยตอนนี้ก็ใน ไอ จี ก็จะนอกจากรูปเข้าป่าเข้าเขาแล้วก็จะอยู่ทะเลซะส่วนใหญ่ ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะมีแต่
ทำไมเขาไม่ไปด้วยคะ
คุณแม่ ไม่ไม่คือต่างคนอะต่างใช้ชีวิตต่างทำหน้าที่ต่างทำงานกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าปิดบังอะไรไหมเราก็ไม่ไม่ได้ปิดบังนะคือเวลาไปไหนกับใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปแบบปกติไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้แบบว่าแอบหรืออะไร ความด้านลบอะมันทำให้เรากลับมามองตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังอยากรับงานหนังอยู่อีกไหมคะ
อยากค่ะรู้สึกว่า ชอบชอบวิธีการทำงานชอบวิธีการถ่ายการแสดงมันก็มันก็ไม่เหมือนกันอย่างแรกเลยคือคาดหวังไหมเราเราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่ว่าเราเรา happy กับการได้เล่นแล้วส่วนกระแสเนี่ยเป็นอะไรที่กำไรนะในความรู้สึกหนูว่าด้วยความหนังเรื่องแรกด้วยแล้วก็ทุกวันนี้ยังมีแฟนคลับที่แท็กรูปตั๋วมาอยู่เลยคือคือมีการแท็กมาทุกวันอะไรเงี้ยแสดงว่าทุกคนไปดูหนังกันทุกวันอะไรเงี้ยก็ดีใจบางคนดูแบบเกินกว่าสองรอบด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ